วันนี้จะมาแนะนำนะครับการใช้งานตัวเครื่องนะครับดิจิตอลฟอร์ตกรนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น HF 5 0นะครับจะมีในในกล่องนะครับในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับมาเปิดกล่องขึ้นมานะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับมีตัวอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วมีตัวสาย r s เ 2>, 2, 2นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวใช้สำหรับต่อนะครับต่อกับตัวเครื่องนะครับสำหรับสหรับการวัดนะเป็นพวกแรงกดแรงดึงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวไบเซอร์ตัวนี้มาจากโรงงานนะครับแล้วก็จะมี user manual นะครับคู่มือการใช้งานมาให้ด้วยนะครับสำหรับการใช้งาน การใช้งานนะครับก็ตัวเครื่องออกมานะครับด้านข้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ด้านข้างนะครับมีช่องชาร์จอยู่นะครับก็จะมีส่วนของปุ่มกดนะครับปุ่มกดต่างๆนะครับมีหน้าจอนะครับมีในส่วนของตัววัดนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของป้ายนะครับเราก็ เลือกใช้นะครับเลือกใช้ในส่วนของตัวตัวนี้นะครับว่าจะใช้ตัวไหนนะครับถ้าเป็นตัวขอเป็นพวกแรงดึงพวกนี้นะครับนี้จะเป็นพวกแรงกดนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราใช้งานหรือว่าเราจะต่อตัวนี้เพิ่มเติมก็ได้นะครับแบบนี้นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็มันจะมีตัว น็อตนะครับไว้สําหรับต่อกับแท่นนะครับแท่นดึงนะครับสําหรับกดหรือแรงดึงนะครับอันนั้นต้องสั่งเป็นออปชั่นเสริมนะครับจากนั้นนะครับเราก็ทําการเปิดเครื่องนะครับกดปุ่มออนนะครับตัวเครื่องก็จะโชว์ขึ้นมานะครับห้าสิบนิวตันนะครับแล้วก็โชว์สถานะแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมาเป็นที่0.0ให้นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการวัดแรงกดนะครับเราก็กดลงไปเลยนะครับก็ยังมีตัวเลขขึ้นนะครับถ้าเราจะวัดแรงสูงสุดก็มาที่พีคนะครับกดพีคนะครับแล้วเราก็กดนะครับถ้าสูงสุดนะครับก็จะคาค่าพีคไว้นะครับถ้าเราจะวัดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเรากดซีโร่นะครับแล้วก็ แรงดึงก็เหมือนกันนะครับถ้าเราดึงมันก็จะคาไว้คาค่าไว้ที่หน้าจอถ้าเราจะวัดค้าต่อไปเราก็กดซีโรนะครับในส่วนของการเมมโมรีนะครับตัวนี้มันสามารถเซฟค่าได้นะครับเราก็มาที่พิกเหมือนเดิมนะครับกดพิกนะครับวัดค่าสมมติเราวัดค่าเรียบร้อยแล้วเรากดเซฟมันก็จะเป็นศูนให้นะครับรนี่เป็นส่วนอัตโนมัติ พีกบนค่าสองสุรกดเซฟไปเป็น0นะครับกดเซฟนะครับนจะเป็นศูนยให้นะครับถ้าเราจะดูค่าที่เราบันทึกไว้นะครับมันจะมีคำว่าเช็คอยู่แล้วกดเช็คมก็จะมีค่าขึ้นมาสถานะเมมจะกระพริบนะครับเราก็ใช้ปุ่มลูกศร เลื่อนค่าที่2ค่าที่3 <Yeah. S 1> เรา <Yeah. S 1> มีไว้สาค่า <Yeah. S 1> ก็จะเลื่อนเป็นวน <Yeah. S 1> นะครับถ้าเราต้องการลบนะครับต้องการลบนะครับเราก็กดซีโร่ปุ่มซีโร่ค้างไว้ประมาณ5าวิ yeah. Yeah. มันจะเด้งสถานะมมก็จะหยุดกรนะพริบนะเพื่อการลบข้อมูลที่เราบันทึกไว้อ่ะเรามากดตัวเช็คอีกครั้งหนึง่งมันก็จะไม่มีค่าที่เราบันทึกไว้นะครับ ในส่วนพีคมันจะมี2อย่างก็คือพีคก็คือเรากดมันจะมีคําว่าพีคขึ้นมานะครับ<ฤ>ก็คือตัวน,นี้เราวัดมันจะโชว์ค่าสูงสุดแล้วเราก็กดซโลนะครับหรือเราจะเซฟก็ได้แต่อีกอันนึงจะเป็นออโต้พีคนะครับก็คือเราวัดมันจะโชว์ค่าสูงสุดเหมือนกันแต่มันจะเด้งไปที่ศูนย์ให้อัตโนมัติแล้วมันก็จะเซฟให้อัตโนมัตินะครับก็คือมันเมมโมรีไปแล้วนะครับอ่ายง Oh yeah. ครับอันนี้ก็มันจะเร่งเป็นศูนย์ให้นะครับนะครับถ้าเป็นเป็นออโต้พีกนะครับเหมือนเดิมถ้าเราจะดูค่าที่เราบันทึกไว้นะครับแล้วกดเช็คเราก็เลื่อนนะครับจปุ่ม,มูกศอเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับดูค่าที่เราบันทึกไว้ ถ้าจะลบก็เหมือนเดิมนะครับกด0ค้างไว้ 5v วมันจะเด้งออกมาให้นะครับในส่วนของการเปลี่ยนหน่วยนะครับมันก็จะมีคําว่า unit นะครับมันจะมีเป็นนิวตันเป็นกิโลนะครับเป็นปอนด์นะครับมันก็จะวนลูปมาก็าขึ้นอยู่กับเราใช้งานว่าเราจะใช้หน่วยไหนนะครับในส่วนของคําว่า r o t a t นะครับโรเตคือการหมุนหน้าจอนั่นเองนะครับ นะครับนะครับนักศึกษาการเซตค่านะครับตัวนี้ก็ไม่แนะนําให้เข้าไปเซตพารามิเตอร์ด้านในนะครับให้มันเป็นดีฟอลต์มาจากโรงงานนะครับถ้าจะเข้าไปเซตเข้าเข้าไปเซตได้เหมือนกันนะครับก็ดูตามยูเซอร์เมนูนะครับมันจะมีพารามิเตอร์บอกอยู่นะครับว่ามีค่าอะไรบ้างนะครับนี่จะเป็นฟังก์ชันของการเซตติ้งนะครับแต่ไม่แนะนําให้เข้าไปเซต จะเป็นพวกแรง G อะไรพวกนี้นะครับหลังจากใช้งานนะครับหลังจากใช้งานเสร็จก็ปิดเครื่องกดปุ่ม off เครื่องก็จะดับนะครับสำหรับการใช้งานของตัว HF 5 0นะครับเบื้องต้นก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ